สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้พาทุกท่านมาชมกับ ไม้มงคลตลอดกาลของที่ร้านต้นหนึ่งนะคะ เราเคยทำคลิปเอาไปแล้วทำคลิปไปแล้วถึงการ เรียกไม้แหย่แย้จากต้นไม้ชนิดต่างๆนะคะ ก็อย่างที่บอกแล้วว่าไม้แหย่แย้นะมีการเรียกชื่อกันจากครูบาอาจารย์พ่อเฒ่าผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ย มานานมากแล้วนะคะแล้วก็มีการเรียกกัน กับไม้หลายชนิดหลายต้นมากซึ่งเราเคยทำคลิปเอาไว้สี่ชนิดนะคะแล้วก็เชื่อว่ามันมีมากกว่านั้นนะคะและความเชื่อเนี้ยมันไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะถ้าคนจะบอกว่ามันไม่ใช่แต่อยากจะบอกว่าคนที่เขาบูชาไม้ตัวนี้ไปอ่ะ ลองไปถามเขาดูนะคะว่าเขา บูชาไปแล้วเกิด อะไรขึ้นบ้างนะคะ เพราะว่าจริงๆจะเป็นไม้มงคลก็แล้วแต่นะคะ เป็นว่านเป็นสมุนไพรก็แล้วแต่ กระแสของไม้พวกนี้ทุกชนิดน่ะจะมาไวไปไวมากเท่าที่เราขายไม้มาสิบกว่าปีอะ กระแสมันไม่เคยนานเกิน หกเดือนเก้าเดือนหรือหนึ่งปีเลย แต่ไม้ตัวเนี้ยเราขายมาตั้งแต่เริ่มเปิดร้านก็สิบกว่าปีมาแล้วนะคะจนถึงปัจจุบัน ก็ยังคงอยู่ในความนิยมแล้วมันเป็นลักษณะปากต่อปากเพราะไม่เคยมีการบันทึกเอาไว้ในตำรา เพราะฉะนั้น เชื่อหรือไม่เชื่อมันก็ยังคงเป็นไม้มงคลต้นหนึ่งที่มีคนนับถือตลอดมาแล้วเราเชื่อว่าก็จะมีการนับถือหรือมีการเล่นหากันตลอดไปนะคะ วันนี้พามาดูวิธีการเลือกไม้แหย่แย้นะคะจากที่เราเคยเห็น พวกครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่เขามาเลือกมาดูไม้แหย่แย้เนี่ย เขาเลือกจากอะไรบ้าง นะคะ ส่วนใหญ่เลยเนี่ยเขาจะเลือกไม้แหย่แย้ที่มี สีเขียวเข้ม ลายใบชัด นะคะบางคนเขาก็จะเอาไปดู เสี่ยงโชคเนี่ย ทีละใบทีละใบเลยจริงๆมันมีเรื่องเล่าอะไรเยอะมากค่ะเราคงไม่พูดลงไปลึกขนาดนั้นเพราะว่ามันจะกลายเป็นการ โฆษณาชวนเชื่อไปถ้าใครรู้จักว่าร้านวรากรสมุนไพรมานาน ก็จะรู้ว่าเราห่างไกลจากคำว่า อยากโปรโมทอยากโอ้อวดอะไรทั้งสิ้นเพราะเราจะค่อนข้างเก็บตัว แต่บางครั้งถ้ามันมีของที่ดีมากจริงๆเราก็ จำเป็นต้องเอามาเล่าสู่กันฟังเนาะให้ได้ทราบกันเอาไว้ ทีนี้บางคนนะคะส่วนใหญ่ ก็จะเลือกไม้แหย่แย้ในไซส์ที่เล็กแบบนี้นะคะ คือไม้ไซส์เล็กเนี่ยมันก็ดีตรงประหยัดงบเนาะแล้วก็ เอ่ ง่ายในการที่จะเอาไปปลูกดูแล แต่ว่ามันใช้ประโยชน์ได้อย่างเดียวคือปลูกนะคะ เพราะว่าการใช้ไม้แหย่แย้เขาจะใช้อยู่สองอย่าง หนึ่งปลูก สองทำตะกรุด ซึ่งเส้นเล็กๆขนาดเนี้ย มันไม่สามารถที่จะเอาไปทำตะกรุดอะไรได้อยู่แล้ว แต่ถ้าคนที่อยากพกแล้วงบน้อยจริงๆ มันก็ยังพอได้อะค่ะ เพราะว่าบางคนเกจิหรือฤาษีอะ ให้บูชาเป็นใบๆเลยก็ยังมีนะคะ ทีนี้เราจะบอกนิดนึงว่าการเลือกไม้แหย่แย้เราคิดว่าสำหรับคนที่คิดว่าจะซื้อต้นเล็ก แล้วต่อไปมันจะเติบโตเป็นต้นใหญ่น่ะ มันอย่างที่ร้านที่จะเห็น เราจะโพสต์ต้นใหญ่คู่กับรถมอเตอร์ไซค์อ่ะ อยากจะบอกว่าไม้ไซส์นั้นน่ะมีอายุมากกว่าห้าสิบปีนะคะ ดูได้จากกระถาง คือเราเคยมีคนขายกระถางอ่ะ ที่เขาส่งกระถางดินเผามาทักเราว่ากระถางที่ใส่ไม้แหย่แย้ของต้นของที่ร้านน่ะ มีอายุตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นปู่เขา ซึ่งเดี๋ยวนี้เลิกผลิตกันแล้วกระถางรุ่นนั้น นั่นมันก็แปลว่า ไม้มันจะต้องมีอายุ มากพอๆกับการเริ่มต้น หรือแม้จะเป็นล็อตสุดท้ายของกระถางมันก็ไม่ต่ำกว่าห้าสิบปี ถึงจะได้ไม้ไซส์นั้น เพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าจะปลูกต้นเล็กแล้วสักวันหนึ่งมันจะค่อยๆใหญ่ไปเหมือนต้นสักเหมือนต้นมะม่วงเนี่ย เป็นความเชื่อที่อาจจะไม่ต้องไม่ถูกต้องนักนะคะ เราดูอย่างหน่อของต้นนี้ คือไม้แหย่แย้ชนิดเนี่ย เขาจะมีการแตกหน่อด้านข้างออกมาเรื่อยๆ หน่อของต้นเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่าเขาเริ่มแตกใบแล้ว ถ้าแตกใบแบบนี้คือหยุดสูงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็แปลว่า แม้กระทั่งหน่อใหม่ที่ค่อนข้างอวบอ้วนกว่าต้นเก่าอ่ะ พอเขาแตกใบแบบนี้ปุ๊บอะค่ะ ความสูงเขาจะหยุดทันทีเลยนะ หมายถึงว่าชิ้นเนี้ยโตแค่เนี้ย ซึ่งจะเล็กกว่าชิ้นเก่าที่มีอยู่ด้วยซ้ำนะคะ แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ การเติบโตไล่ขนาดของเขาอ่ะมันช้ามาก แล้วจริงๆมาตรฐานของการปลูกไม้มงคลก็คือไม่เร่งปุ๋ยนะคะ เพราะมันถือว่าเป็นการเสี่ยงทายพยากรณ์เจ้าของด้วยว่าช่วงนั้น จะมีความเจริญรุ่งเรืองมากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้น ไม้มงคลทุกชนิดจะไม่เร่งปุ๋ย เรามาดูไซส์ที่ใหญ่ขึ้นกันนะคะ ต้นเนี้ย มีการแตกหน่อ อันนี้แตกขึ้นมาหนึ่งหน่อ สวยงามมากนะคะ แล้วก็อันนี้ นี่ก็คือหน่อใหม่นะ ก็ปรากฏว่า อย่างนี้คือเริ่มบานแล้ว ก็เท่ากับว่าความสูงเขาจะหยุดอยู่แค่นี้ค่ะ ไม่โตไปกว่านี้ละ เดี๋ยวเขาอีกหน่อยเขาก็จะบานแผ่ ออกมาเป็นยอดนะคะ เพราะฉะนั้นไซส์เนี้ย เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะโตมากี่กิ่ง รักษาระดับเดียวกันหมดเลย จะเป็นกิ่งนี้ กิ่งใหม่นี้ กิ่งนี้ กิ่งที่ขึ้นมาใหม่นี้ อย่างมากก็คือลุ้นกิ่งนี้ ว่าจะสูงได้อีกสักเท่าไหร่ก่อนที่ ใบจะบานขึ้นมานะคะ แต่จะมีไม้แหย่แย้ที่เขาหลุดไซส์ไหม มี แต่ก็เกิดขึ้นได้ไม่บ่อยครั้งนักนะคะ อย่างเช่นต้นเนี้ย ซึ่งลักษณะเขาเนี่ยคือสวยงามมาก ใบเขียวจัดลายใบชัด มียอดหนึ่งค่ะ ที่เขาจะสูงต่างเพื่อนต่างฝูง โตประมาณนี้ สักสองฟุตได้มั้งนะคะ ก็ถือว่าโตพอสมควร แต่ก็อยากจะบอกว่า อันนี้รอยกิ่งเล็กๆเขา ไซส์ขนาดนี้ก็ยังไม่เป็นที่นิยมที่จะเอามาทำตะกรุดนะคะ แต่ก็ถือว่า พุ่งผ่าเหล่าใช้ได้นะคะ ซึ่งปกติเราก็จะเห็นไม่บ่อยในการพุ่งขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็ถือเป็น เรียกว่าเป็นการเสี่ยงทายอย่างหนึ่งที่ดีเหมือนกัน คือไม่ว่าจะเป็นการแตกหน่อใหม่ หรือเป็นการมีหน่อมีต้นที่พุ่งขึ้นมาสูงเนี่ยนะคะ ก็แปลว่าตอนนั้นเจ้าของ ก็จะมีโชคดีโชคลาภ บางทีโชคดีโชคลาภมันไม่ได้หมายถึงถูกเลขถูกเบอร์อย่างเดียวนะคะ อาจจะหมายถึงไปสมัครงานแล้วได้งานดีๆ มีโชคจากผู้ใหญ่ให้ของให้โอกาสอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ถือรวมเป็นโชคลาภทั้งหมดเลยนะคะ เรามักจะมองว่าโชคลาภคือการถูกหวยรวยเบอร์ แล้วก็เออบูชาของมงคลอะไรก็ไม่เห็นถูกหวยเลย บางทีแค่ชีวิตปกติสุขดี โดยที่ไม่พบพยานอันตรายต่างๆ ก็ถือว่าเรามีโชคมีลาภแล้วนะคะ อ่ะ ลองมาดูต้นนี้บ้าง ต้นนี้ปล่อยในราคาแค่ สองพัน บาทค่ะ มันมีหน่อที่พุ่งขึ้นมาน่าจะยาวเป็นเมตรได้ไหมนะคะ อันนี้ปลายบานละ แปลว่าหยุดโตละ ความสูงได้แค่นี้ หน่อไซส์เนี่ย พอรอให้เขาแก่จัดเต็มที่เปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีน้ำตาลเนี่ย ก็สามารถที่จะเอาไปตัดทำตะกรุดด้วยได้เลยนะคะ แต่มันก็มีวิธีตัดเนาะ ซึ่งเราเองก็จะไม่ทราบแล้วค่ะ แต่ถ้าเอามาตรฐานกลางๆของการตัดไม้เพื่อใช้ในการมงคลทั้งหลายแหละ เขาก็จะเลือกวันดีวันครูอย่างเช่นวันพฤหัสเนาะ แล้วเขาในขณะที่ตัดเขาก็จะท่องคำว่านะโมตัสสะ พอตัดปุ๊บนี่ก็ตัดเลยนะคะ อย่างของที่ร้านก็ก็ใช้วิธีนี้เหมือนกัน แล้วก็ ถ้าเป็นครูบาอาจารย์บางสายเนี่ย เขาก็จะต้องรอให้ ทิ้ง ทิ้งก็คือเหมือนกับตายพายอะค่ะ คือกิ่งเขาจะ เขาจะตายพายก็คือแบบทิ้งตาย ทิ้งใบ ทิ้งอะไรตายไปเองเนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยครูบาอาจารย์ท่านก็ถือว่าแรงนะคะ แต่อันนี้ก็ กิ่งเล็กเกินไปก็อาจจะพกได้ ทำมวลสารได้แต่ทำตะกรุดก็คงยังไม่ ยังเล็กเกินไปเนาะ ทีนี้บางคนจะถามว่า ไม้แหย่แย้แยกแยกเพศผู้เพศเมียไหม เราว่ามันก็เป็นการพูดกันเองเนาะ เพราะด้วยความที่มันไม่มีตำราบอก แต่อย่ามาพูดว่า เพศผู้เพศเมียคือต้นเขียวและต้นน้ำตาลนะคะ ให้รู้ไว้เลยว่าคืออ่อนน่ะ เขาก็จะเป็นสีเขียว แล้วก็มีกาบ หุ้มแบบนี้แหละ เสร็จแล้วพอกิ่งเขาแก่น่ะ เขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเป็นข้อปล้องแล้วก็ไอ้เปลือกหุ้มเนี่ย แก่แล้วก็จะหลุดลอกออกไปเกือบทั้งหมด อันนี้กิ่งที่เกิดขึ้นก่อน ก็จะมีความเขียวเริ่มอมน้ำตาลขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้ามาแยกจากสีลำต้นนี่ไม่โอเคนะคะ มันไม่ใช่ มันแบบเดียวกับไอ้ที่เล่นว่านเล็บคุดกันแล้วก็ เล่นสีขาวกับสีดำ แล้วสีขาวก็คือการที่เอา ผลว่านผลเล็บคุดอ่อนๆมาแกะมันก็จะเป็นสีขาว แบบนี้ไม่โอเคนะคะ แบบนี้เราไม่ไม่คุยด้วย ไม่มีอะไรจะคุยด้วย ถ้ามาแยกตัวผู้ตัวเมียกับ สีน้ำตาลกับสีเขียวเนี่ย มันคือต้นอ่อนกับต้นแก่เนาะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจไม้ตัวเนี้ย ก็สอบถามครูบาอาจารย์หรือพ่อแม่ที่ท่านอยากได้ผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ย ให้แน่ใจซะก่อนว่าท่านอยากได้ต้นไหนเอารูปให้ท่านดู เพราะบางคนก็อาจจะเล่นต้นเป้าตองแตก บางคนอาจจะเล่นแย่แย้เกล็ด แต่แย่แย้ที่เป็นที่นิยมที่สุด ราคาเบาที่สุด แล้วก็ มีอิทธิฤทธิ์ที่เป็นที่กล่าวขานขันกันเยอะที่สุดก็คือชนิดนี้นะคะ ที่เล่นหากัน อย่างยาวนานมาโดยตลอด แล้วตอนนี้กระแสก็กลับคืนมาอีกแล้วนะคะ เล่นไม้ประดับก็อาจจะได้แค่ความสวยงาม แต่เล่นไม้มงคลเนี่ย ถ้าฤทธิ์ถ้าดวงถ้าคลื่นของเราตรงกับไม้เนี่ย ปาฏิหาริย์มันก็เกิดขึ้นได้เสมอ วิธีรดน้ำจริงๆไม่มีคาถาที่ตายตัวนะคะ บางคนใช้คาถา นะโมพุทธยะ บางคนก็อิติปิโส หรือบางคน นะคะ ก็บอกว่าถ้าจะทำฤทธิ์ไม้เนี่ย ก็ท่องคาถาพระคาถาชินบัญชรเลย อันนี้รู้สึกจะเป็นเจ้าของร้านขายสังฆภัณฑ์ ท่านจะท่องเอาไปเอาไปท่องที่ห้องพระ ตัดเป็นชิ้นเอาไปท่องที่ห้องพระ ด้วยคาถาชินบัญชรท่องไปเรื่อยๆนะคะ ก็แล้วแต่แล้วแต่ครูบาอาจารย์ท่านจะว่าไงเนาะ แต่เราก็คือสะสมสายพันธุ์แล้วก็มีขนาดต่างๆให้เลือกตามงบประมาณแล้วก็ ความชอบใจนะคะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ย ที่ไม่ใช่ช่วงโควิดเนาะ เรามักจะถ้าพอสะดวกที่จะมาที่ร้านได้เนี่ย แล้วเขาไม่รู้ว่าจะเอาต้นไหนเพราะว่าที่ร้านมีเยอะมากหลายร้อยต้นเนี่ยเขาเราก็จะให้เขาใช้วิธีว่าเดินเข้าไปหาเลย คือไม้มงคลทุกชนิดนะคะไม้เลือกคนคนเลือกไม้เราจะรู้สึกถูกชะตาเองและที่สำคัญอ่ะก็จะมีอาการขนลุก ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วเขาก็จะมีอาการหรือมีความรู้สึกที่ชอบต้นนั้นๆเป็นพิเศษ อันนี้มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อเนาะ แต่เราก็มาบอกเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าการเลือกไม้แหย่แย้เนี่ย เลือกยังไง เลือกต้นเล็กก็คงต้องทำใจหน่อยว่าจะเลี้ยงนานแต่ราคามันก็เบาเนาะในราคาที่จับต้องได้ทุกคน นะคะแล้วก็ในโปรโควิดช่วงเนี้ย เราก็จะมีของแถมคือ ซื้อทุกต้นทุกขนาดนะคะเราจะตัด ชิ้นไม้แหย่ๆซึ่งจะเป็นลำใหญ่กว่านี้นะคะ ซึ่งเป็นชิ้นไม้พกจะเอาไปใส่ปลอกตะกรุดก็ได้หรือจะพกใส่กระเป๋าตังค์พกใส่ถุงเงินถุงทอง อะไรก็แล้วแต่ เพื่อนๆนะคะให้คนละหนึ่งชิ้นนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในช่วง จะเรียกว่ายุคข้าวยากหมากแพงยุค เศรษฐกิจ ทั่วโลกเกิดความระส่ำระสายแบบนี้เรามีอะไรสักอย่างที่เป็น กำลังใจที่เป็นตัวช่วย นะคะก็ น่าจะ ดีสำหรับ การที่จะต่อสู้ชีวิตต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใครที่สนใจไม้มงคล ไม้แหย่แย้ของที่ร้านณตอนนี้สั่งเข้ามาทางไลน์ สอบถามมาทางเบอร์โทรที่อยู่ที่คลิปนี้นะคะ ทุกคน ก็จะมีของแถมนี้ให้ก็คือตะกรุด ชิ้นไม้ที่ใช้พกใช้ทำตะกรุดไม้แหย่แย้นะคะ ขนาดพิเศษให้ทุกๆท่านในทุกๆราคาเลยค่ะ ต้องการต้นไหนเป็นพิเศษก็ขอให้เรา ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้ได้นะคะ ถ้าไม่ยุ่งจริงๆก็จะทำให้ตามที่ เพื่อนๆนั่น เพราะเงินทองเป็นของหายากเนาะ เราก็อยากเลือกที่ดีที่สุด เหมาะที่สุดสำหรับเรานะคะ วันนี้วรากรสมุนไพรก็ขอจบเรื่องของ วิธีการเลือกไม้แหย่แย้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็ต้องขอโทษคนที่ไม่ชอบเรื่องสายมูนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องสลับมีบ้าง เพราะในเรื่องของความเชื่อน่ะ มันแนบเนืองกับสังคมไทยมายาวนาน เราก็คงเป็นเช่นนี้ตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ